ดูแลกันตามมาตรฐานเป็นอย่างดี จะเลือกรถยนต์ที่มันเหมาะกับเราสักคันหนึ่งนะ มันก็ต้องเริ่มมาจากความชอบก่อนอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดูค่าใช้จ่ายประจำที่จะต้องใช้กับมันใช่ไหม บางคนเลือกใช้รถเล็กก็เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันประหยัดน้ำมันนะครับ อะไหล่มันก็ถูก ค่าบริการมันก็ถูก พรบมันก็ถูกประมาณเจ็ดร้อยกว่า แปดร้อยใช่ไหมฮะ ถ้าไปเล่นรถใหญ่ระดับเครื่องพันแปด สองพัน สองพันห้า ขึ้นไปนี่ พรบรายปีมันก็ประมาณพันกว่าบาทนะเนาะ แล้วค่าน้ำมันอีก ค่าซ่อมบำรุงมันเทนมันก็แตกต่างกันตรงนี้แหละครับ แหม นี่ถ้าไม่ติดว่าเมียสามลูกหกรถห้ามอเตอร์ไซค์อีกสอง แล้วก็คันนี้นี่ ยกหูโทรไปเดี๋ยวนี้เลยนะเนี่ย เห็นคันนี้แล้วนี่รู้สึกว่าจะต้องถึงเวลาเปลี่ยนรถสักทีแล้วใช่ไหมเนี่ย แต่ละคันนี่ก็ดูแลกันเป็นอย่างดีจริงๆนะครับ แหม สะอาดสีเงางามวิบวับกันเลยทีเดียวนะ ช่วงล่างเครื่องยนต์นี่ก็เท่าที่ดูนี่ก็เรียกว่าพร้อมใช้งานเป็นประจำกันเลยทีเดียวแหละ สภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะมองจากด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวา ข้างบนหรือใต้ท้องรถนะครับ เป็นรถสภาพที่เรียกว่าดีน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว อื้อหือ คันนี้นี่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย รถยนต์สมัยนี้นี่ก็ระบบจ่ายเขาเรียกเชื้อเพลิงมันก็เป็นหัวฉีดกันทั้งหมดนะครับ ก็ดูแลมันบ้างก็ดีนะ เพราะมันทำให้รถวิ่งสะดวกนะ เขาเรียกติดเท้านะ เหยียบเป็นมานะครับ ถ้าบางคนหลงหลงลืมๆนะ ผมเองก็บางทีก็ลืมไปเลยนะ ส่วนใหญ่อายุงานมันก็อยู่ประมาณแถว ถ้าจำไม่ผิดนะ สี่หมื่นกว่า ห้าหมื่นโล แต่บางทีก็ทำลืมๆก็ไหลๆไปบ้างก็ได้ แต่รถมันก็จะอืดๆขึ้นนะนะ แต่แล้วมันก็จะทำให้กินน้ำมันมากขึ้น ถ้ามีโอกาสก็ล้างซะบ้างก็ดีนะครับ ถ้าได้ล้างบ้างสักพันกว่าบาท พันต้นๆนี่ก็ได้แล้ว ล้างหัวฉีดนะ รับรองวิ่งออกมาวิ่งปรื๊ดวิ่งปรื๊ดเลยแหละ